ภาษีขายหุ้นมันยังไงนะฮะ
ตรงตัวครับว่าถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยได้ขายหุ้นออกไปจากกระดานไม่ไม่ใช่แบบขายหุ้นกันเองนะครับขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์นั่นแหละซึ่งเมื่อก่อนไม่เสียตอนเนี้ยเขาจะกลับมาเก็บแล้วเขาบอกเขาจะเก็บมาตั้งนานแล้วนะแต่เขางดเว้นให้แต่ปีหน้าเนี่ยจะเก็บในอัตราที่
เออ
ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วปีถัดไปจะขึ้นเป็น ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ภาษีเกี่ยวกับการซื้อขายหุ้นเนี่ยจริงๆมีหลายตัวมากๆเลยอย่างแรกนะครับอย่างเช่นภาษีเนี่ย capital gain capital gain คืออะไรถ้าเราได้กำไรเมื่อไหร่แล้วเราขายหุ้นออกมาเนี่ยเขาจะเก็บภาษีเราต้องบอกว่าอันนี้ก็เหมือนกับภาษี
ฮะฮะ
transaction tax เหมือนกันคือตัวของภาษีเนี่ยมีอยู่แล้วแต่กฎหมายบอกว่างดเว้นให้กับนักลงทุนรายย่อยหรือนักลงทุนรายบุคคลเหมือนกรณีเดียวกันกับ transaction tax แต่อย่างที่สองอ่ะเรื่อง
อื ม
transaction tax คืออะไรขายเมื่อไหร่ก็ต้องเสียภาษี ศูนย์จุดห้าห้า แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ในปีถัดไปแปลว่าอันนี้ไม่ใช่กำไรหรือขาดทุนนะพี่ขาดทุนก็ต้องเสียภาษีตัวที่สามภาษีตัวนี้ก็พี่หนุ่ยก็ต้องโดนอยู่แล้วก็คือภาษีเงินปันผลอ่าถูกไหมฮะใช่ครับก็
อืม แน่นอนแน่นอน
สิบเปอร์เซ็นต์
แน่นอน
นะภาษีตัวที่สามภาษีตัวที่สี่ซื้อขายหุ้นปุ๊บเสียแวตอีกหนึ่งตัว
สรุปก็อยู่หมู่บ้านจ่ายส่วนกลาง อยู่ประเทศก็ต้องจ่ายภาษีนั่นแหละ